พี่น้องมาเบิ่งเป็ดกินแอปเปิ้ล นกเป็ดน้ำกินแอปเปิ้ล ข่อยกัดให้มันน่ะ หวานฉ่ำ <laughs> มาใกล้ๆ <laughs> อ้วนสั่นให้ข่อยตกเต็มพื้นเลยนี่ เก็บก่อน เบิ่งพี่น้อง สีสันสวยงาม น่ากิน เมืองไทยโล 50 บาทเพิ่นว่าเด้ <laughs> ทางนี้เก็บเอา สวนสาธารณะ ฟรี ไทยแลนด์ 50 บาท for 1 kilo, for one bag, <laughs> one pack. Haluatko lisää? Tuu tänne. มานี่ มาใกล้ๆ เดี๋ยวสิกัดให้กิน เบิ่งเด้อ ข่อยสิกัดให้นกเป็ดน้ำ สิกล้ามากินอยู่มือข่อยบ่ เบิ่งเด้อพี่น้อง <laughs> บ่กล้ามา ย้าน หวาน <laughs> เพื่อนสาวทำงานบ่มีเวลา โทรมาบอกเก็บ ถ้ามาเก็บแอปเปิลเก็บเผื่อแน่ เพิ่นว่าเด้ พอดีพากันขับรถเล่น ก็ว่าอากาศมันบ่หนาว ก็เลยได้ออกมา เก็บเผื่อเพิ่นนำ คนสกล เอาอีกบ่ <laughs> Haluat lisää? Tuu tänne lähellä. มาใกล้ๆ นี่เร็วๆ อิ่มแล้วบ่ คนกัดให้สิอิ่มแล้วยำกินพร้อม อ้วนเขย่าอีก Again.
Onko enää ole?
On ตัว <laughs> เบิ่งอ้วนสิสั่นให้ <laughs> สะเทือนไปทั้งรากแก้ว <laughs> งามเนาะพี่น้อง แซ่บๆ แหม หวานฉ่ำเลย แฮ่งปล่อยไว้โดนแฮ่งแซ่บ กางเกงก็หลุดดากขา <laughs> ตลอด สายยืดมันตายแล้วพี่น้องเอ้ย ก็สิว่า โอ้ย จังแม่นมึงทุกข์มึงยากเนาะ แต่กางเกงก็ยังหลุดดาก สบายสบาย สไตล์บ้านๆ ว่าแต่อันระวังอย่าให้ดากออกกันแล้วกัน น่ากินเนาะ นี่แหละจ้ะ แอปเปิ้ลน้อยนะคะ อันนั้นก็เป็ดลาบ ลาบ ลาบเป็ด ลาบเป็ด Same same ลาบหมูนะอ้วน Mutta ลาบ ankka <laughs> อยากกินอีกเด้อน่ะ ย่างมาหาเฮาอะ ตู้เลย ให้กัดป้อนปานลูกน้อยเนาะ <laughs> อิ่มแล้วบ่ เอา Hui, miksi tuo on iso? Tuo iso tuo. Tämä miksi kaunista?
En tiedä.
นกเป็ดน้ำตัวผู้ No have this, darling, try สิ
Häh?
Try. ให้อ้วนเขย่าต้นนี้ก่อนพี่น้อง มันอยู่เทิงยอดยอด
Oota, mä katon missä.
หลายว่าซั่นพุ้นน่ะ <laughs> จัดไป ลูกเพ่ ลูกเพ่อ้วนจัดไปครับ <laughs> เอาเป็ดก็พอเป็ด เป็ดก็อยากกินพอเป็ดเนาะจ้ะ โอ้โห สุดยอด Kiitos <laughs> นี่แหละจ้า วิธีการเก็บหมากแอปเปิลของข้อย <laughs> ไปก่อนเด้อพี่น้อง ฟ้าวเก็บฟ้าวแล้วก่อน แค่นี้เด้อค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมกันค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ